นุ่นจะมาแนะนำนะคะ เคล็ดลับที่จะทำให้เรามีผิวผมเล็บนะคะ ที่สวยคอลลาเจนตัวนี้เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ 100% นะคะนำเข้าจากประเทศอเมริกานะคะ มีอย.นะคะ แล้วก็ มีส่วนผสมเขียนไว้ตรงข้างกล่อง1กล่องจะมีทั้งหมด 15 ซองนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ 1 ซองนะคะ มีปริมาณคอลลาเจนนะคะ มากถึง 5,000 มิลลิกรัมเลยค่ะทานตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ค่ะ ตอนท้องว่างนะคะผสมวิตามินซีเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถทานกับน้ำเปล่าได้เลยรสชาติดีมากค่ะ รสชาติไม่คาวเลยค่ะ แล้วก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวที่ มีผลวิจัยมาแล้วนะคะ ว่าช่วยเรื่องการชะลอวัยได้จริง ช่วยเรื่องผิวผมเล็บนะคะนุ่นเป็นคนหนึ่งที่ผิวเราไม่ใสนะคะ เป็นผิวหมองคล้ำทานตัวนี้บำรุงจากภายในทำให้ผิวเราดีขึ้นนะคะ ผมที่ขาดหลุดร่วงนะคะ เพราะเราดัดผมเนาะแล้วก็ทำสีด้วย ผมจะร่วงเยอะมาก แต่ตัวเนี้ยทานไปแล้วผมเราแข็งแรงขึ้นยาวไวขึ้นด้วยนะคะปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เป็นเลยก็คือปัญหาเซลลูไลท์หรือผิวที่เปลือกส้มผิวที่ไม่เรียบเนียนตามต้นแขนต้นขานะคะ ตัวนี้ช่วยสลายเซลลูไลท์ได้ด้วยค่ะทำให้ผิวเราเรียบเนียนขึ้นเยอะมากนะคะบำรุงกระดูกด้วยนะคะ ในคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ใครสนใจสินค้าตัวนี้ติดต่อกับคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับเราได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ